สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ โอ้ยเช้านี้ หมอกกำลังเริ่มลงเลยนะคะ หนาวเริ่มมาแล้ววันนี้หนาวหนาว หมอกลงค่ะ พามามาชมบรรยากาศนะคะเนี่ย เห็นไหมคะขาวๆหมอกลง ดีนะที่ลมไม่ค่อยแรงแต่ลมลมก็มีนะคะ เริ่มหนาวแล้ว หมอกกำลังมาเลย แต่น้องวัวก็ยังกินหญ้าอยู่กลางทุ่งนะคะน่ะ เขายังไม่เอาเข้าข้างในเพราะว่ายัง ได้อยู่ อากาศหนาวแต่ยังได้อยู่ นู่นหมอกเห็นขุ่นๆหมอกนะคะ เห็นขาวๆ บรรยากาศ ทุ่งเลี้ยงวัวนะคะเนี่ย นู่นหมอกขาวโพลนไปนู่นเลย <coughs> บรรยากาศยามเช้าค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ได้ยินเสียงลมไหมคะ แต่ลมก็ไม่ แรงมาก เริ่มหนาวแล้ว <coughs> นู่นขาวหมอก อ้าว เสียงชาวนากำลังปรับปรุงโรงเรือน นู่นที่สีดำๆนั่นฟางนะคะน่ะ พาชมบรรยากาศค่ะ หมอกลง ยามเช้า โอ้วัว วัวสีขาววัวสีขาวน้ำตาลสวยสวย โอ้กินหญ้ากันเพลินเลย ช่วงนี้ยังได้อยู่นะคะหิมะยังไม่ตก อากาศยัง ไม่หนาวมาก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ลมหนาวเริ่มมา เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ หมอกลง เริ่มลงแล้ว <coughs> ชาวนาก็ ซ่อมโรงเรือนเนาะ เอาบรรยากาศทุ่งนายามเช้ามาฝาก หมอกเริ่มลง อากาศเริ่มเปลี่ยนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ <coughs> โอ้ยน้องวัวกินหญ้ากันเพลินเลย วันนี้มีไปไหนหมดเนาะ มีไม่เยอะมีสี่ตัวเอง ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมให้กำลังใจ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ <coughs> รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยน เก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ